ผมไม่ใช่คนดีอะไร คนธรรมดา เกิดมาข้อก็ไม่รวย และเรียนก็ไม่เก่ง แต่มีอย่างหนึ่งคือ หน้าตาผมดี <laughs> ผมเป็นคนปกติทั่วไป ที่มาเรียนตามปกติ มีสายบ้าง ขาดบ้าง มาช้าบ้าง วันนี้อากาศแจ่มใส ผมเดินมาเจอสาวคนหนึ่ง เขาเดินถือของพลุงพลัง ผมก็เลยจะ ผมคิดว่าผมไปช่วยเขาดีกว่า เพราะทำดีไม่ใช่เรื่องยาก และสิ่งสำคัญ การกระทำสำคัญกว่าคำพูด นี่แหละ นิสัยของผม สุภาพบุรุษ